อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับคุณครูชื่อคุณครู Suwanee Yangyuna ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนยกมือขึ้นอ่านดูอาพร้อมๆกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะเรียนรู้วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เป็นการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งวิธีการและขั้นตอนที่เราใช้เพื่อหาความรู้อย่างเป็นระบบ เราจะเรียกว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรเอ่ย ก็คือวิธีการและขั้นตอนที่ใช้ดำเนินการค้นหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ จะแบ่งออกเป็นสามประเภท กระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สาม จิตวิทยาศาสตร์ เรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนก็คืออะไรเอ่ย วิธีการทางวิทยาศาสตร์ อะไรคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการค้นหาคำตอบของปัญหาที่เกิดจากความสงสัย ใช้สืบเสาะหาความรู้หรือค้นหาความจริง รวมทั้งแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆนะคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง ระบุปัญหา ระบุปัญหาก็คือเป็นการตั้งคำถาม สอง ตั้งสมมติฐาน เป็นการคาดคะเนคำตอบนะคะ ต่อไป สาม รวบรวมข้อมูล สี่ วิเคราะห์ข้อมูล ห้า สรุปผล วิธีการทางวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอน หนึ่ง ระบุปัญหา สอง ตั้งสมมติฐาน สาม รวบรวมข้อมูล สี่ วิเคราะห์ข้อมูล ห้า สรุปผล ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ระบุปัญหา อ่า ระบุปัญหาก็คือเป็นการตั้งคำถาม ตัวอย่างที่เราให้มาก็คือ มดแดงชอบกินของหวานหรือไม่ อันนี้คือเราระบุปัญหาเราตั้งคำถามก่อน เรายังไม่รู้แค่เราตั้งคำถาม ต่อไป สอง ตั้งสมมติฐาน ตั้งสมมติฐานก็คือ เป็นการคาดคะเนคำตอบของคำถาม หรือปัญหาที่ต้องการศึกษาล่วงหน้า อ่า เราให้ตัวอย่างมาก็คือ ถ้ามดแดงชอบกินของหวาน ดังนั้นถ้าวางลูกอมไว้ มดแดงน่าจะมากินลูกอม อันนี้คือเราตั้งสมมติฐาน ต่อไป ข้อที่สาม รวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลก็คือ วางแผนและทำการทดลองโดยนำลูกอม ยาเม็ดแก้ปวด หรือว่ามะขามเปียกไปวางไว้ที่บริเวณ ที่มดแดงเดินผ่านหรือว่าใกล้รังมดแดง แล้วเราเฝ้าสังเกตพร้อมกับบันทึก อ่า พร้อมกับบันทึกข้อมูลนะคะ สี่ วิเคราะห์ข้อมูล จากที่เราทดลองเมื่อกี้ เราจะพบว่าเมื่อทดลองวางลูกอม ยาเม็ดแก้ปวด และมะขามเปียกไว้บริเวณที่มดเดินผ่าน มดแดงจะออกมากินลูกอมและขนลูกอมกลับเข้ารัง อ่า เราวิเคราะห์มาแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สรุปผล สรุปผลก็คือ มดแดงชอบกินของหวานนั่นเองนะคะ จากที่เราทดลองเมื่อกี้ก็คือ มดแดงชอบกินของหวาน จากที่เราระบุปัญหาเมื่อกี้ข้อที่หนึ่ง เราแค่ตั้งคำถามว่า มดแดงชอบกินของหวานหรือไม่ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ตั้งสมมติฐาน รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลพอมาสรุป แสดงว่ามดแดงชอบกินของหวานนั่นเอง ต่อไป หัวข้อที่สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงความชำนาญและความสามารถในการคิดค้นหรือการสืบเสาะหาความ สืบเสาะเพื่อค้นหาคำตอบและการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ถูกต้อง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่งก็คือ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน อ่า ขั้นพื้นฐานจะมี แปด ทักษะ ส่วนขั้นที่สองจะเป็นทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสม จะมีทั้งหมด หก ทักษะ อ่า เรามาดูทักษะที่หนึ่งก่อน ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะอะไรบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่ง ทักษะการสังเกต สังเกต อ่ะ สังเกตเราจะใช้หูในการดม ตาในการมอง ต่อไป สอง ทักษะการจำแนกประเภท สาม ทักษะการวัด สี่ ทักษะการใช้จำนวน ห้า ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล สุดท้าย แปด ทักษะการพยากรณ์ อันนี้คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานมี แปด ทักษะ ต่อไป สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมจะมี หก ทักษะด้วยกัน หนึ่ง ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร สอง ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป สาม <coughs> ทักษะการทดลอง สี่ ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ห้า ทักษะการตั้งสมมติฐาน สุดท้าย หก ทักษะการสร้างแบบจำลอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงหรือขั้นผสมมี หก ทักษะนะคะ ส่วนเมื่อกี้ ส่วนเมื่อกี้ที่มี แปด ทักษะก็คือ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานนะคะ มี แปด ส่วนขั้นสูงหรือว่าขั้นผสมมี หก ทักษะด้วยกัน ต่อไป อ่ะ หัวข้อที่สาม จิตวิทยาศาสตร์ อ่ะ จิตวิทยาศาสตร์คืออะไรเอ่ย อ่ะ จิตวิทยาศาสตร์คือลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดจากการศึกษาหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อ่ะ จิตวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยลักษณะต่างๆ เช่นอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ ดูภาพนี้ อ่ะ ภาพนี้คือมีเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคน อ่านบทำเงินหล่นยี่สิบบาทนะ เด็กผู้หญิงคนนี้ถาม ต่อไปเขาบอกว่าขอบคุณมากนะอ้อยที่เก็บมาคืนเรา แสดงว่า อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้มีความซื่อสัตย์ ต่อไป อ่า เห็นไหมเป็นต้นอะไรเอ่ย ต้นมะเขือเทศ อ่า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถือสมุดกับดินสอ อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเขาบอกว่ามะเขือเทศทานได้หรือยังนะ เขาคิดเองคนเดียว แสดงว่ามีความช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็น ต่อไป อ่า มีเด็กผู้ชายกับครู อ่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าคุณครูครับ ผมมาส่งการบ้านครับ แล้วครูตอบว่า นบส่งงานตรง ขออภัยค่ะ นบส่งงานครูตรงเวลาเสมอเลยนะ แสดงว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบ ต่อไป มีเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนกำลังอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย อ่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ถามว่า อูฐปรับตัวในแหล่งที่อยู่อย่างไรบ้าง ผู้หญิงคนนี้ตอบว่า เดี๋ยวเราลองค้นหาข้อมูลก่อนนะ แสดงว่ามีความสนใจใฝ่เรียนรู้ อ่า อันนี้คือจิตวิทยานะคะ จิตวิทยาศาสตร์ ต่อไป อ่า สำหรับวันนี้รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า ครูจะให้เราทำงานด้วยนะคะ อ่า เรามาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนสรุปเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำเป็นแผนผังหรือว่า Mind Mapping ลงในสมุดของเรา อ่า ดูตัวอย่างที่ครูให้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้เราสรุปจากที่ครูสอนเมื่อกี้ในวิดีโอนะคะ ให้เราสรุปเป็นแผนผัง กระบวนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น สาม ด้วยกัน หนึ่งคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ สอง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สาม จิตวิทยาศาสตร์ แล้วก็ให้เราดูวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้เราเขียนลงมาเลยนะคะ อ่า มีอะไรบ้างคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์ มีห้าข้อเมื่อกี้ หนึ่งคือระบุปัญหา สอง ตั้งสมมติฐาน สาม รวบรวมข้อมูล สี่ วิเคราะห์ข้อมูล ห้า สรุปผล อ่า ส่วนอันนี้คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ต่อไป ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อ่า ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แบ่งออกเป็น กี่ขั้นคะเมื่อกี้ สองขั้น ขั้นที่หนึ่งก็คือ ขั้นพื้นฐานมีแปดทักษะเราก็เขียนลงมา ขั้นที่สองก็คือ ขั้นสูงหรือขั้นผสมมีทั้งหมดหกทักษะเราก็เขียนลงมา ต่อไปสามคือจิตวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างเมื่อกี้ จากที่เราดูภาพเมื่อกี้ อ่า มีอะไรบ้างให้เราเขียนลงมาเลยค่ะ ให้เราทำลงในสมุด แล้วแต่เราจะทำเป็นแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะคะ จากนั้นให้เราถ่ายรูปส่งใต้โพสต์ของวิชาวิทยาศาสตร์ ป ห้า นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เจอกันคาบต่อไปนะคะ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์